ท่านประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้ท่านให้เกียรติมาออกรางวัลนะครับได้แก่กรรมการผู้จัดการบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดนะครับดร.นาริกอติภักดิ์แสงสนิทอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านฮะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับประชาชนได้รับทราบกันหน่อยเรื่องของการออกรางวัลเชิญครับ
ครับ จากการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เชิญผมมาเป็นสักขีพยานในการออกรางวัลงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์การออกรางวัล ขั้นตอนการออกรางวัล ทุกขั้นตอนมีความโปร่งใส มีคุณภาพ ตรวจสอบได้ และมีความน่าเชื่อถือ ประชาชนสามารถมั่นใจได้ในขั้นตอนและกระบวนการออกรางวัลครับ
ครับเพราะว่าท่านประธานกรรมการได้เห็นทั้งอุปกรณ์ด้วยได้เห็นขั้นตอนต่างๆด้วยนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณนะฮะท่านประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้ท่านดร.นาริกอติภักดิ์แสงสนิทกรรมการผู้จัดการบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอาละครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็หมดหน้าที่ในการรายงานการออกรางวัลของไทยรัฐทีวีแล้วนะครับโอกาสนี้ผมและก็ท่านประธานกรรมการขออนุญาตลาคุณผู้ชมตรงนี้พร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ